จอ ดี วี ดี นี่ครับสำหรับคุณหนูหนูดูการ์ตูนดูอะไรเนี่ย
โอ้นี่เลี้ยวเมื่อกี้นุ่มๆเลย
ได้พื้นที่เนี่ยเป็นพันลิตรเลยนะครับผมนะประหยัดไปถึง ห้าแสน บาท
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับเซลล์โอ๊ต อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวรถแบบ พี พี วี ยอดขายอันดับหนึ่งของเมืองไทยอีกคันหนึ่งก็คือเจ้า Mu-X คันนี้เลยครับ หนึ่งจุดเก้า ดี เอ คันนี้เลย Mu-X ก็คือ Make You Exciting นั่นเองซึ่งวันนี้พิเศษมากๆผมจะไป test แบบ พี โอ วี ผ่านสายตาของผมให้ทุกคนได้ชมเหมือนกับมาขับด้วยตัวเองเลยนะครับผมเป็นปี สองพันสิบเจ็ด Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับผมเจ้าคันนี้นะครับจะออกมาเป็นเจเนอเรชันที่สองเท่านั้นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าดวงไฟนะครับ นี่ครับชุดแต่งด้านล่าง ออกมาดุดันเท่มากดวงไฟนะครับแบบใหม่นะครับผมนี่ครับมี Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับผมกระจังหน้าครับเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่ตัวหนังสือนี่ครับเปลี่ยนจากตัวเดิมไปเป็นโลโก้สีเงินใหญ่ๆแบบนี้เลยของ Isuzu นั่นเองครับผมคันนี้นะครับผมเป็นการพัฒนาร่วมกันนะครับผมระหว่าง Isuzu กับ จี เอ็ม Motor นั่นเองออกมาเป็นรุ่นนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมชุดนี้นะครับเป็นชุดแต่งที่ออกมาจากห้างเลยนะครับผมนี่คือชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับนี่ครับของยี่ห้อเขานะครับเราไล่มาด้านข้างของคันนี้เลยนะครับผมเราจะเห็นว่าคันนี้ แตกต่างไปคือมีการเปลี่ยนแปลงล้อแม็กครับเป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะครับผมด้านข้างเป็นแบบโครเมียมนะครับผมแล้วก็มีไฟนะครับมาให้ไฟเลี้ยวนะครับผมนะมือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับผมนี่เราเปิดประตูนะครับเข้าไปด้านในนิดนึงนะครับผมอ่าน้องโก้มาดูนี่เลยคันนี้นะครับจะแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับคือนะครับจะเป็นแบบเอ่อหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะผมและที่ผมชอบมากนะครับผมนี่ก็คือเจ้าตัวลายไม้นี่นะครับนี่ ให้ความรู้สึกหรูหราขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับผมอันนี้เม็ดอาร์คนะครับต่างๆนะครับผมนี่นะครับ ไล่มาอันนี้คือเหนียวแน่นมากอันนี้เป็นพลาสติกหล่อขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับสามารถวางแก้วน้ำได้นะครับผมนะคันนี้เป็นน้ำมันดีเซลนะครับผมเอ่อความจุประมาณหกสิบลิตรนะคันนี้นะครับนี่ครับเราจะเห็นนะครับดวงไฟนะครับโคมใหญ่นะครับแล้วก็เป็นโครเมียมตัดกลางครับชิ้นใหญ่นี่ครับแตกต่างจากรุ่นเดิมมากนะครับผมนี่นะครับลงมาที่โลโก้นะครับจะเห็นนะครับ Mu-X นะครับนี่ครับแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับกันชนนะครับเป็นแบบแต่งมาจากโรงงานเป็นชุดของเขาเองนะครับผมนะนี่ครับมีไฟทับทิมดวงใหญ่ อันนี้เป็นแบบเออเป็นท่อหลอกนะครับติดมาให้เท่ๆสวยๆนะครับส่วนท่อเดิมเขาจะอยู่ด้านล่างซ่อนอยู่ด้านในกันชนนะครับ นี่ครับสำหรับด้านบนนะจะเป็นสเกิร์ตนะครับสองสีนะครับ two-tone นะครับดำกับขาวนะครับแล้วก็มีดวงไฟดวงที่สามดวงใหญ่นะครับนี่ครับมีที่ปัดน้ำฝนนะครับฉีดน้ำฝนมาเรียบร้อยนะครับผมนะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับ รุ่นนี้ยังไม่ใช่เป็นเปิดไฟฟ้านะครับผมเบามากพอเปิดขึ้นมาครับในระดับนี้เนี่ยออโต้เขาจะขึ้นไปแล้วนี่ครับโช้คของเขาค่อนข้างทำมาดีครับนะนี่นี่เลยนะครับก็ไม่เข้าใจนะเขาเขาให้ปลั๊กมาทำไมที่นี่นะ
เผื่อไปแคมป์ไง
เออ
Okay.
รถคันนี้นะครับเหมาะกับการนั่งแบบห้าที่นั่งมากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดมีคุณหนูตัวเล็กๆนั่งอยู่ด้านหลังนี่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราพับเบาะไปนะครับนี่ครับ ได้พื้นที่เนี่ยเป็นพันลิตรเลยนะครับผมนะจริงๆแล้วกล่องนี้นะครับมีไว้ให้เก็บนะครับ ของที่มันเปียกนะครับผมบางทีใช่บางทีเราไปซื้อของซื้ออาหารซื้ออะไรเงี้ยแล้วมันเปียกเป็นพวกอาหารทะเลนู่นเนี่ยเราเราสามารถเก็บได้กล่องเนี้ย
จริงเหรอ
กันน้ำนะครับนี่สามารถวางในช่องนี้นี่ทุกคนชอบถามว่าทำไมมันมีกล่องนี้นะครับล้อเป็นแม็กที่เขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับเป็นขอบยี่สิบนั่นเองนะครับผมนะยางนะครับนี่เรามาดูครับสะพานยางครับเหลือเยอะมากนี่ครับ ใช้ได้นานสะพานยางลึกมากครับตรงนี้นี่ใช้ได้นานแน่นอนนะครับผมนะนี่ขอขอขึ้นไปเลยนะครับเข้าออกสะดวกสบายนะครับผมนี่เบาะใหญ่นะครับแล้วก็ legroom เหลือเยอะนะครับผมแล้วก็ overhead ก็เหลือครับนี่ครับ เบาะด้านหน้ามีที่ห้อยของบางทีเรามีแก้วน้ำหรือเราอยากห้อยแล้วห้อยได้นะครับผมแอร์ด้านหลังนะครับสามารถปรับเปิดปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับผมจุดขายของ Mu-X อีกอย่างหนึ่งสำหรับ Mu-X ครับนี่ครับ จอ ดี วี ดี นี่ครับสำหรับคุณหนูหนูที่บางทีอยากดูการ์ตูนดูอะไรเนี่ยก็คือแยกจากด้านหน้ามาเลยนะครับสามารถให้ความบันเทิงได้นั่นเองครับแล้วก็มีแอร์นะครับนี่ครับ หนึ่งนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับเป็นแอร์แอร์ช่องที่สองนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่ครับแอร์ช่องที่สาม สำหรับตัวนี้ก็ให้แอร์มาสามช่องด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านท้ายนะครับผมนะนี่ครับเรามาดูนะครับด้านประตูด้านคนคนขับบ้างนะครับแล้วก็มีเอ่อที่เปิดปิดกระจกนะครับมีออโต้อยู่หนึ่งตัวนะครับผมนะนี่เป็น central lock นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่ครับปรับได้นะครับนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับนี่ครับพวงมาลัยนะครับผมเป็นแบบสามก้านนะครับผมของควบคุม control ครับชุดเครื่องเล่นต่างๆแล้วก็รับสายวางสายโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธนะครับส่วนด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ Cruise Control นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตั้งได้ reset ได้นะครับพวงมาลัยนะครับของเขานะครับปรับได้สองแบบครับขึ้นกับลงเท่านั้นนะครับของของ Mu-X นะครับเก๊ะด้านหน้านะครับเก๊ะนี่เป็นบุหนังอย่างดีนะครับผมแล้วก็ลายไม้นะครับแล้วก็โลโก้เขา Mu-X นะครับสวยๆนะครับนี่ครับเปิดนะครับแล้วก็สามารถวางของได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็มีตัวปลั๊กไฟมาให้ด้วยนะครับนี่เผื่อใครจะเชื่อมต่อหรือว่าใช้ตัวหม้อแปลงต่างๆนะครับเก๊ะกลางเก๊ะล่างครับเก๊ะใหญ่ครับแล้วก็คันนี้มานะครับ อ๋อประกันยังเหลือนะครับแล้วก็คู่มือโอ้เต็มเล่มโค้ดต่างๆครับนี่ชื่อเจ้าของเดิมรถแท้ ป้ายแดงมือเดียวมาเลยนะครับ เป็นเครื่องเล่นของเขานะครับ ก็จะมีสถานะต่างๆนะเชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อโทรศัพท์ผม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็ลงมานี่ครับ แอร์นะครับเป็นอนาล็อกนะครับผมนะครับปรับความแรงต่างๆนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ ปรับลักษณะการใช้งานนะครับ ลงมาก็จะมีตรงนี้อีกช่องหนึ่งเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผม เกียร์ของเขานะครับนี่ครับสวยมากครับเป็นลายไม้นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้จะมาพร้อมด้วยเกียร์หก speed นะครับโก้นะครับ เวลานะครับเราเข้าเกียร์ถอยครับปุ๊บนะครับนี่ครับ เจ้าตัวนี่ครับกล้องถอยหลังก็ทำงานให้เราเห็นนะครับต่างๆนะครับ เกียร์หก speed แล้ว พร้อมกับคันนี้ครับมีแบบ paddle shift มาด้วยอ้อตัวนี้เราเรียกว่า sequential shift นะครับผมนี่นะครับปรับได้หก speed นะครับมาพร้อมเบรกมือนะครับผมแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับผมมาเกะกลางครับเป็นขนาดประมาณหนึ่งลิตรนะครับผมสามารถใส่ของจุกจิกได้นะครับผมอ่ะมาที่เบาะนิดนึงนะครับก็เบาะนะครับหนังของเขาครับยังนุ่มนะครับนุ่มดีนะครับลายต่างๆนะครับ ขึ้นมาที่เบาะครับเป็นเบาะตัวใหญ่ครับนั่งสบายครับนี่นี่ที่เก็บแว่นตานะครับผมมีมาให้เรียบร้อยครับไฟกลางดวงใหญ่โอเค ครับอ่ะกระจกกระจกแอบแต่งหน้าแต่เสียดายนะครับรุ่นนี้ผมยังเสียดายนิดนึงว่าเขาน่าจะให้เอ่อไฟมาด้วยนะครับ mileage อยู่ที่ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ นะครับ mileage นะครับเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้นะครับผม ไป test drive แบบมุมมองใหม่นั่นเองครับผมวันนี้เราจะติดไว้ที่ตัวผมแล้วมองเหมือนที่เราขับเลย ทุกคนก็จะได้เห็นว่าการขับขี่เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ
อันนี้เรา test บนถนนจริง
ใช่ ค่อนข้างนุ่ม ถ้าถามพี่นะ ระหว่างที่ขับเอ่อ พี พี วี หลายๆรุ่น คันนี้ค่อนข้างนุ่ม
โอ้นี่เลี้ยวเมื่อกี้นุ่มๆเลย
Viewfinder ค่อนข้างใหญ่ กระจกนะครับ ด้านข้างครับ ซ้ายขวาบานใหญ่มองถนัดตา เวลาที่เราขับเนี่ย การที่เราขึ้นหรือลงเนินหรือหรือว่าลงหลุมเนี่ย พวงมาลัยเขาจะนุ่มนิ่ง แล้วก็ไม่มีสถานมือ ถ้าพูดถึงว่าตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า มาพร้อมกับตัวเทอร์โบนะ แล้วก็เขาคำนวณมาแล้วให้กับใช้กับรถรุ่นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าพี่ว่าพอแล้วเหลือด้วย โอเค ปุ๊บกดมาเนี่ยเขาจะคำนวณ auto มาให้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่วิ่งอยู่ประมาณเกียร์สามนะครับผม อ่าแล้วเราเราเราอยากแซงด่วนๆเราลอง change เกียร์เป็นเอ่อเกียร์สองดูโอเคกำลังมาปุ๊บใช่ไหมครับ โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเกียร์สาม โอเค เปลี่ยนได้เลยสบาย เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ไป test drive แล้วนะครับ เราก็มาดูสิ่งสุดท้ายเลยครับ คือขุมกำลังเครื่องยนต์ของเขานั่นเองนะครับผม นี่แต่แต่ตอนนี้ถอยไปนิดนึงจะได้เห็นครับนี่ครับ เวลาเขาเปิดไฟเต็มระบบจะเป็นแบบนี้สวยงามนะครับผมนี่ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ไม่ว่าจะเป็น daytime running light ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกับขุมกำลังเครื่องยนต์เขาหน่อยนึง โอเคนี่ครับ Isuzu ดี ดี ไอ นะครับ Blue Power นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมนะนี่มานี่ นี่ที่ที่บอกว่าเขาให้ตัวนี้มาด้วยนี่ นี่เอง หอยโข่งตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมเทอร์โบนั่นเองนะสำหรับคันนี้นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับไปออกป้ายแดงคันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนนั่นเองนะครับผมคันนี้ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ เปิดราคาเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับผมประหยัดไปถึง ห้าแสน บาท อยากเข้ามาทดลองขับ เข้ามาได้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ มี สอง สาขาด้วยกันนะครับผมมีสาขาบ้านเก่าพานทอง แล้วก็สาขาแพร่กษาสมุทรปราการนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องทางของทาง อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไลน์ แอด หรือเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเซลโอ๊ตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ